ตอนนี้นะคะกระแสรักสุขภาพกำลังมาแรงค่ะ คนทั้งโลกนะคะต่างสนใจดูแลสุขภาพของตัวเองมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของอาหารเพื่อสุขภาพอาหารคลีนและก็อาหารลดน้ำหนักค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มของวัย 40 บวกอย่างพวกเราเนี่ยค่ะ เนื่องจากเราเริ่มมีปัญหาเรื่องสุขภาพกันมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยเฉพาะรูปร่างของเราอะค่ะ เริ่มที่จะอ้วนง่ายขึ้น เรากินน้อยแต่เราอ้วนง่ายค่ะ เราเริ่มที่จะมีพุงค่ะ แล้วก็มีการสะสมของไขมันที่ต้นขาต้นแขนนะคะ แล้วก็สะโพกค่ะ นั่นมาจากระบบการเผาผลาญของเราที่เสื่อมลงจากวัยที่มากยิ่งขึ้นค่ะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ ปุ้ยจะแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักอาหารลดน้ำหนักค่ะ หรือว่าอาหารคลีนนะคะ เพื่อสุขภาพค่ะ มี 3 อย่างนะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันว่าอาหารคลีนคืออะไรค่ะ อาหาร Keto คืออะไรนะคะ แล้วก็อาหาร low carb เป็นยังไงค่ะ เขาช่วยลดความอ้วนให้เราได้จริงหรือเปล่านะคะ แล้วก็จะดีกับสุขภาพของเรายังไงค่ะ สวัสดีค่ะ Pui Forty Up Channel นะคะ เพื่อนใหม่กด Subscribe ไลค์กระดิ่งนะคะ เพื่อนเก่าชอบกดไลค์นะคะ ส่งต่อกดแชร์ค่ะ ปุ้ยขอเริ่มต้นด้วยการทาน Keto ก่อนนะคะ เพราะหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าการทาน Keto เป็นยังไงคะ จริงๆแล้วการทาน Keto ก็คือการทานไขมันเพื่อลดไขมันค่ะ ยิ่งพูดอย่างนี้ก็ยิ่งงงกันไปใหญ่นะคะ ทานไขมันยังไงแล้วจะลดไขมันได้ มันจะเป็นไปได้ยังไงนะคะ การทาน Keto ค่ะ ก็คือการทานสัดส่วนของไขมันให้มากขึ้นค่ะ แล้วก็ตามด้วยโปรตีนและทานคาร์โบไฮเดรตน้อยที่สุดค่ะ โดยให้มี fat ค่ะประมาณ 75% นะคะ โปรตีน 20 ค่ะ แล้วก็คาร์โบไฮเดรตประมาณ 5% ค่ะ เวลาที่ร่างกายได้รับคาร์โบไฮเดรตน้อยมากๆนะคะ ร่างกายก็จะได้รับน้ำตาลน้อยค่ะ เขาก็จะมีความรู้สึกว่าตัวเขาว่ากำลังอดอาหารแล้วก็กำลังจะตายอะค่ะ เขาก็เลยพยายามที่จะไปสลายไขมันของตัวเองค่ะ เพื่อเป็นพลังงานขึ้นมาใช้งานค่ะ ในระหว่างที่สลายไขมันนะคะ ก็จะปล่อยสารชนิดหนึ่งชื่อว่าคีโตนออกมาค่ะ เป็นสาเหตุให้เราเรียกอาหารจำพวกนี้ว่า ketogenic diet ค่ะนะคะ ซึ่งตัวคีโตนเนี่ยค่ะ มีความสามารถก็คือทำให้เราไม่อยากอาหารค่ะ แล้วก็เบื่ออาหารค่ะ เราก็เลยไม่ทานกินจุกินจิบก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราสามารถลดความอ้วนได้ค่ะ สาเหตุที่2ก็คือเกิดจากที่ร่างกายเราไปสลายไขมันออกมาค่ะ อันนี้ก็เลยทำให้เราผอมได้อย่างรวดเร็ว และในระหว่างที่สลายไขมันน้ำในร่างกายเราก็จะออกมาด้วยค่ะ ฉะนั้นนะคะเพื่อนๆที่ทานตัว Keto ค่ะ ก็จะรู้สึกว่าน้ำหนักตัวเองสามารถลดลงได้อย่างรวดเร็วค่ะ อาหารแบบที่2นะคะก็คือ low carb ค่ะ ถ้าใครจำยากนะคะ low carb คืออะไรนะ ให้จำง่ายๆแบบนี้ค่ะ low carb มาจากคำว่า low carbohydrate ค่ะ นั่นคือการทานคาร์โบไฮเดรตให้น้อยที่สุดค่ะ เวลาที่เราทานคาร์โบไฮเดรตมากเกินไปนะคะ ตัวแป้งค่ะจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลค่ะ เมื่อเราทานน้ำตาลเข้าไปเยอะ และร่างกายเราไม่สามารถเผาผลาญหมดค่ะ เขาก็จะสะสมเป็นไขมันตามจุดต่างๆของร่างกายค่ะ โดยเฉพาะคนวัย 40 บวกค่ะ จุดที่จะถูกสะสมนะคะ ก็คือหน้าท้องค่ะ ต้นขาค่ะ ต้นแขนค่ะ แล้วก็สะโพกค่ะ หรือว่าจะเป็นเซลลูไลท์ต่างๆนะคะ ตามจุดต้นขาตามหน้าท้องอย่างเงี้ยค่ะนะคะ วิธีสัดส่วนในการทานน้อยคาร์โบไฮเดรตน้อยมากแค่ไหนนะคะ ก็คือให้เหลือคาร์โบไฮเดรตอยู่ประมาณ 5% ค่ะ แล้วก็ไขมัน 20 นะคะ แล้วก็เป็นโปรตีนอยู่ประมาณ 70% ค่ะ จะสังเกตได้ว่าสิ่งที่เหมือนกันระหว่างคีโตกับ low carb นะคะ ก็คือการทานคาร์โบไฮเดรตให้น้อยมากที่สุดค่ะ เหลือเพียง 5% เท่านั้นนะคะ แต่ส่วนที่ต่างกันก็คือตัว low carb อะค่ะ เราจะต้องทานโปรตีนให้ได้ถึง 70% ค่ะ ก็คือทานโปรตีนสูงนั่นเองนะคะ ในขณะที่ตัวคีโตอะค่ะ เราจะต้องทานไขมันให้สูงค่ะ ถึง 75% นั่นเองค่ะ ของ 1 มื้ออาหารค่ะ อาหารชนิดสุดท้ายนะคะ ที่จะพูดถึงแต่เป็นสิ่งที่เรารู้จักกันมากที่สุดนั่นคืออาหารคลีนค่ะ อาหารคลีนนะคะ มีหลายคนเข้าใจผิดนะคะ ว่าอาหารคลีนคือการกินผักเยอะๆค่ะ จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ การทานอาหารคลีนก็คือการทานอาหารให้ครบ 5 หมู่มากที่สุดค่ะนะคะ นั่นก็คือการทานโปรตีนนะคะอยู่ที่ 50% นะคะ ไขมัน 25% นะคะ แล้วก็คาร์โบไฮเดรต 25% ค่ะ ให้เป็นสัดส่วนอย่างนี้นะคะ แล้วก็พยายามทานอาหารที่มีการแปรรูปและปรุงแต่งน้อยที่สุด คือเป็น natural มากที่สุดค่ะ นี่คือรูปแบบของการทานอาหารคลีนเพื่อสุขภาพและก็ลดน้ำหนักค่ะ ถ้าคุณกำลังคิดจะทานอาหารคลีนกินเองนะคะ เนื้อสัตว์ที่คุณใช้ค่ะ ไม่ควรจะเป็นเนื้อสัตว์แบบสำเร็จรูปแปรรูปนะคะ หรือว่าถูกปรุงมาก่อนแล้วค่ะ ควรจะให้เป็นแบบที่ natural หรือธรรมชาติมากที่สุดค่ะ คุณควรจะเลี่ยงอาหารแปรรูปนะคะ อย่างเช่นไส้กรอกอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ค่ะ หรือว่าแฮมนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงพวกบะหมี่สำเร็จรูปอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เพราะว่าพวกเนี้ยจะถูกแยกออกจากสายคลีนโดยตรงเลยค่ะ วันนี้นะคะถ้าพูดเฉยๆนะคะ แล้วไม่เห็นภาพอะค่ะ คุณคงไม่เข้าใจกันแน่เลยว่าหน้าตาของคลีนคีโตนะคะ แล้วก็ low carb เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะพาไปให้เห็นภาพชัดๆเลยค่ะว่าเวลาที่เราปรุงอาหารคลีนเสร็จแล้วเนี่ยคีโตเสร็จแล้วเนี่ย low carb เสร็จแล้วเนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไงน่ากินหรือเปล่าหรือว่ายี่ไม่น่ากินเลยนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะให้เห็นกันชัดๆค่ะ อันนี้เป็นอาหารคีโตนะคะ เป็นยังไงคะน่าทานกันหรือเปล่าคะดูแล้วน้ำลายอย่าพึ่งไหลนะคะ นี่ค่ะคีโตหน้าตาน่ากินมากนะคะ เหมือนกับเรากินอาหารปกติเลยค่ะ เรียกว่าน่าทานมากกว่าด้วยซ้ำนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นอาหารกลุ่ม low carb ค่ะ low carb ก็ดูดีใช่ไหมคะ อลังการเลยค่ะ คนส่วนมากเลยค่ะ ถ้าเป็นคนไทยจะทานเป็น low carb ค่ะ เพราะมีความรู้สึก comfortable มากกว่าที่จะกินโปรตีนนะคะ แต่คีโตเนี่ยจะเป็นในสายของคนกินไขมันมากกว่าค่ะ ก็คนไทยจะนิยมน้อย แต่รู้สึกว่าใครที่ทานตัวคีโตจะลดได้เร็วกว่า low carb นะคะ แต่ยังไงก็เลือกทานตามที่ต้องการ ส่วนอันนี้ค่ะเป็นกลุ่มของ clean ค่ะ สาย clean นะคะ ต้องดูอันนี้เลยก็คือเป็นหมวดที่ได้สารอาหารครบถ้วนนั่นเองค่ะ สิ่งที่น่าสนใจนะคะ ลองดูที่หน้ากล่องนี้นะคะ จะมีโชว์แคลด้วยค่ะว่ามีกี่แคลค่ะนะคะ แล้วมีส่วนประกอบองค์ประกอบของโปรตีนเท่าไหร่ คาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ไขมันเท่าไหร่ค่ะ จะทำให้คุณรู้แคลของตัวเองค่ะ วันนี้นะคะ ปุ้ยค่ะไป search สั่งมาค่ะ จากร้านที่ชื่อว่า Everyday Healthy นะคะ คุณลอง search เข้าไปใน Facebook ค่ะ ถ้าคุณสนใจที่จะทานอาหารหน้าตาดีๆแบบนี้นะคะ รสชาติยอดเยี่ยมนะคะ ก็ลอง search เข้าไปดูที่ Everyday Healthy ค่ะ เห็นหน้าตาดีแบบนี้นะคะ วัตถุดิบนะคะ ก็ดีไม่แพ้กันเลยค่ะ ทั้งหมดเป็นเกษตรอินทรีย์ทั้งหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไข่ไก่นะคะ ผักค่ะ หรือว่าจะเป็นข้าวค่ะ ก็เป็นออร์แกนิกทั้งนั้นนะคะ ที่สำคัญไม่มีน้ำตาลด้วยค่ะ 1 แพ็คที่เห็นนะคะ มีเพียงแค่ 300ถึง350 แคลเท่านั้นเองนะคะ โดยมีนักโภชนาการเป็นคนควบคุมดูแลและออกแบบนะคะ ประสบการณ์เกี่ยวกับด้านอาหารมา 38 ปีค่ะ เรียกว่ารสชาตินะคะ แล้วก็คุณภาพของอาหารนะคะ ไม่ต้องห่วงกันเลยค่ะ แล้วก็เจ้าของร้านนะคะ แอบกระซิบมาว่าตัวเองทานนะคะ ลดไป 20 โลเลยทีเดียวค่ะ พิเศษนะคะ ทางร้านแอบกระซิบมาบอกว่า ถ้าลูกค้านะคะทักไปแล้วบอกว่ามาจากเพจ Pui Forty Up แล้วทางร้านจะจัดให้ฟรีนะคะ ขนมจีบหมูคีโตค่ะ 1 เซตไปเลยค่ะ พิเศษที่ 2 นะคะ ถ้าคุณแชร์คลิปนี้นะคะ ใน Facebook ส่วนตัวของคุณและเปิด Public ค่ะ และแคปหน้าจอไปนะคะ ทางร้านค่ะยินดีที่จะมอบนะคะบัวลอยไข่หวานให้ฟรีเลยนะคะ 1 แก้วค่ะ อร่อยมากค่ะ ปุ้ยและที่บ้านได้ทานแล้วนะคะ ชอบมากเลยค่ะ รับรองว่าถ้าคุณได้ทานจะติดใจแน่นอนค่ะ ถ้าใครชอบอาหารเพื่อสุขภาพแบบนี้นะคะ หรือว่าต้องการทานอาหารเพื่อลดน้ำหนักนะคะ อาหารที่หน้าตาดีด้วยรสชาติเด็ดนะคะ ปุ้ยขอแนะนำเลยค่ะ Everyday Healthy นะคะ ต้องไปลองค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้นะคะ ที่ให้ประโยชน์เกี่ยวกับสุขภาพและความงามในวัย 40 บวกนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ กดไลค์ Follow ค่ะ ถ้าคุณมีเพื่อนนะคะที่ชอบคลิปแบบนี้ แล้วคิดว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเขานะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนเราค่ะ ชาติหน้านะคะ เราก็จะได้สวยนะคะ รวยนะคะ แล้วก็สุขภาพดีแบบนี้อีกค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ